ทุกครั้งที่ผมเห็นทางฝั่งไทยเวลามีเหตุอะไรระดมเงินกันได้เป็นสิบสิบล้านบาทผมไม่เคยคิดนะว่าคนทางฝั่งนั้นเขาน่าจะใจดีกว่าคนทางฝั่งบ้านเราแต่ผมคิดว่าคนของเขาน่าจะมีจำนวนมากที่สามารถให้ได้พร้อมกันต่างหากคนไทยจำนวนมากนะมีเงินเดือนประจำมีบัญชีธนาคารมีแอปในมือถืออยู่แล้วเขาสามารถโอนเงินให้กันได้ในสิบวินาทีสำหรับเขายี่สิบบาทห้าสิบบาทหนึ่งร้อยบาทไม่ใช่เรื่องใหญ่พอที่จะช่วยเหลือกันโอนบริจาคกัน แต่พอคนแบบนี้นะมีเป็นแสนเป็นล้านในอีกประเทศหนึ่งยอดรวมกันออกมามันก็จะพุ่งเองดูเหมือนว่ามีคนช่วยกันบริจาคเยอะหลายๆคนนะชอบเอามาเปรียบเทียบกับกัมพูชาว่าทำไมกัมพูชาทำแบบนั้นไม่ได้บ้างคือคนส่วนใหญ่ในกัมพูชาน่ะยังคิดก่อนโอนอยู่เลยเพราะเงินก้อนเล็กมันอาจจะเป็นค่าอาหารมื้อหนึ่งหรือไม่ก็ค่าน้ำมันพรุ่งนี้เป็นเรื่องที่โซเชียลเขมรก็สงสัยกันว่าทำไมเมืองไทยทำได้ยังไงกันเวลามีเหตุอะไรก็ตามแต่มีเรื่องราวเหตุความเดือดร้อนอะไรก็ตามดูเหมือนว่าในโซเชียลมีเดียทางฝั่งไทยนะคนช่วยบริจาคกันได้ทั้งประเทศเลยและก็จำนวนเงินมันก็มากมายมหาศาลเกินกว่าที่ในกัมพูชาจะไปทำตามได้มันแทบจะเป็นโลกคนละใบกันเลยเรื่องนี้นะครับก็มีการแสดงความเห็นกันต่อนะอย่างในเรื่องหนึ่งก็บอกว่าคือในบ้านเขาเขาบอกว่าในกัมพูชานะต่อให้เห็นเรื่องน่าสงสารแค่ไหน คนในกัมพูชาน่ะจะถามก่อนว่าโอนไปแล้วจะลำบากไหมแต่เท่าที่ผมเห็นในบริบททางฝั่งไทยบางทีผมรู้สึกว่าคนไทยไม่ได้คิดอะไรมากมายในการที่จะบริจาคให้กับอะไรสักอย่างเมื่อเทียบกับคนทางฝั่งกัมพูชานะเขายกตัวอย่างเรื่องนึงมานะครับว่าในไทยน่ะมันจะมีกรณีที่คนไทยโอนเงินช่วยเหลือกันเพราะเห็นว่าอยากจะช่วยอยู่อย่างมากมายเป็นธรรมชาติอยู่แล้ว แต่เรื่องนึงนะครับเขาบอกว่าแต่เพราะรายได้ในกัมพูชาไม่มั่นคงด้วยแต่เมืองไทยน่ะคนระดับรายได้กลางๆนะมีเงินมั่นคงมากพอจริงๆน่ะเยอะมากเลย คนกลุ่มนี้เขามีปัจจัยในการที่จะบริจาคเขาไม่ต้องมาคิดไม่ต้องมานั่งคิดว่าจะต้องกลัวว่าพรุ่งนี้จะอด คนทางฝั่งนั้นเลยกล้าที่จะให้วันนี้ได้ทันที โดยเรื่องนี้นะครับก็พูดถึงต่อว่าแต่คนของเราก็หมายถึงทางฝั่งกัมพูชานะคนของเราจำนวนมากนะยังอยู่ในโหมดเอาตัวรอดอยู่เลยคือถ้าไม่เหลือจริงไม่มีใครกล้าเอาเงินออกจากกระเป๋าแน่นอน ความเห็นต่อมาครับก็บอกว่า สิ่งที่ผมสัมผัสได้ทางฝั่งคนไทยนะเขาจะได้เปรียบตรงที่ออนไลน์ก็พร้อมกันทั่วประเทศอันนี้คือเรื่องของจำนวนคนที่ออนไลน์พร้อมกันด้วย คือไม่ว่าจะอยู่จังหวัดไหนก็จะเห็นโพสต์เห็นแชร์กันออกไปอยู่อย่างมากมาย แต่กัมพูชาของเรามันกระจัดกระจายมากคนชนบทจำนวนมากไม่ได้ติดตามเพจไม่ได้อยู่ในแพลตฟอร์มเดียวกับคนเมือง เรื่องเดียวกันก็เลยไม่ได้กระจายเป็นวงกว้างขนาดนั้น นี่แหละคือปัจจัยที่ไม่ได้มีมวลชนพร้อมกันมันก็เลยไม่ได้เกิดแรงบริจาคทวีคูณ เงินก็เลยไม่ได้ไหลเป็นคลื่นเหมือนของทางฝั่งไทย แล้วที่ความเห็นอีกฝั่งหนึ่งนะครับก็เหมือนกับว่าไม่ยอมรับเรื่องนี้นะครับก็บอกว่า คือหลายๆคนพูดเหมือนกับว่าการบริจาคเงินนี่คือมาตรวัดคุณค่าของสังคมว่าใครทำได้มากกว่าไปซะแล้ว คือการที่ไทยระดมเงินได้เยอะเนี่ยผมคิดว่าไม่ได้แปลว่าสังคมเขาจะเหนือกว่านะมันแค่สะท้อนว่าเขาแก้ปัญหาด้วยการบริจาคมันตรงกว่าตรงกว่าเยอะเลยของกัมพูชาเราช่วยกันด้วยแรงก็เหมือนคนไทยในยุคก่อนหน้านั้นก็ช่วยกันด้วยแรงแต่สมัยนี้มีเงินก็โอนกันให้ไว ด้วยเครือญาติด้วยชุมชนนี่คือสไตล์ของกัมพูชาเราช่วยกันด้วยชุมชนไม่ใช่ทุกอย่างจะต้องเอาไปโชว์เป็นยอดในโลกของโซเชียลมีเดีย ขณะที่ความเห็นของอีกคนนะครับก็บอกว่า ก็เพราะว่าหลายคนในกัมพูชาไปเห็นทางฝั่งไทยมาเนี่ยก็ จะไปพูดถึงคนรายได้ระดับกลางๆในไทยคือเป็นความสำเร็จสูงสุดเลยทีเดียวเอาจริงนะคนระดับรายได้กลางๆในไทยเนี่ย หลายคนดูเหมือนว่าจะช่วยบริจาคได้แต่พวกเขาก็อยู่ในระบบหนี้ทำงานทั้งชีวิตเพื่อเงินเดือนแล้วก็เอาเงินนั้นไปแก้ปัญหาที่เขาก็หมายถึงว่าบางทีอาจจะต้องเป็นงบของบางส่วนที่แก้ด้วยซ้ำ กัมพูชาเราไม่อยากจะเดินเส้นทางนั้นทั้งหมดการช่วยกันมันไม่ต้องผ่านแอปพลิเคชันในกัมพูชานะแล้วก็ไม่ต้องมีใครมานั่งนับยอดด้วย บางส่วนนะครับก็บอกว่าผมเห็นบางคนไปตีความว่าเพราะคนกัมพูชาโอนเงินไม่เก่งหรือว่าอินเทอร์เน็ตไม่ได้ทั่วถึงโอ้ย อันนี้ไม่ใช่เพราะเทคโนโลยีไม่ถึงหรอกแต่เพราะว่า ความเชื่อในการจะโอนเงินให้คนแปลกหน้ามันเป็นคนละแบบกันของแต่ละประเทศ ผมน่ะมองว่าคนไทยเนี่ยค่อนข้างจะคุ้นกับการบริจาคผ่านโซเชียลเป็นเรื่องปกติธรรมดาอยู่แล้ว เรื่องนี้คุณเอาไปเทียบกับประเทศที่เจริญกว่านั้นก็ได้จะเอาเป็นญี่ปุ่นหรือเกาหลีใต้หรือจะเป็นประเทศที่เจริญกว่านั้นไปอีก หลายๆประเทศนะเขาก็ไม่ได้กล้าโอนเงินผ่านโซเชียลอะไรกันขนาดนั้นเลย แต่ว่าทางฝั่งไทยดูเหมือนจะคุ้นเคยกันเองในบริบทนี้ถือว่าเป็นบริบทที่แปลกและแตกต่างมาก ความเห็นต่อมาครับบอกว่า หลายๆคนนะไม่พูดถึงผลข้างเคียงของมันเลยคนไทยจำนวนมากอาจจะถูกกดดันทางสังคมหรือเปล่านี่ ความเข้าใจของเขานะครับต้องย้ำว่าเป็นความเข้าใจของเขา อาจจะต้องช่วยต้องโอนไม่งั้นจะโดนโดนมองว่าไม่มีน้ำใจแต่ว่าในกัมพูชาเราไม่สร้างวัฒนธรรมแบบนั้นเลย เราน่ะ ไม่เอาความดีไปบังคับกันผ่านยอดไลค์ยอดแชร์หรือยอดบริจาคใดๆ อันนี้เป็นความเข้าใจผิดนะฮะน่าจะเข้าใจผิดในมุมมองนี้ อย่างอีกคนก็บอกนะครับว่า แต่เราเน่ะไม่ได้ภูมิใจที่จะทำให้ผู้คนมาระดมเงินกันแทน ภาครัฐทุกครั้งที่มีปัญหานะ คือถ้าจะวัดว่าใครดีกว่าอย่าวัดว่าใครควักเงินได้เร็วกว่าในสถานการณ์ต่างๆจะดีกว่า เรื่องนี้ก็มีคนไม่เห็นด้วยเหมือนกันนะครับอย่างในความเห็นหนึ่งก็เข้ามาตอบกลับบอกว่า แต่สุดท้ายในไทยเนี่ยคนที่เดือดร้อนได้ความช่วยเหลือจริง มันจะดีกว่าไหมถ้าในกัมพูชาทำแบบเขาได้แล้วก็ได้รับความช่วยเหลือจริงด้วย แม้แต่คนบ้านเรายังไปทำมาหากินที่เมืองไทยคุณก็ต้องยอมรับด้วยว่าทั้งที่ในโลกจริงเนี่ยเงินคือเครื่องมือที่จะกู้ชีวิตได้โดยเฉพาะในช่วงสถานการณ์ที่ยากลำบากแม้กระทั่งช่วงสถานการณ์ที่กำลังมีปัญหากันเนี่ย การรักษาการเดินทางการอพยพการโยกย้ายทุกอย่างต้องใช้เงินการกินกันอยู่ของผู้คนถ้าคุณบอกว่าเราไม่อยากได้สังคมแบบนั้นแปลว่า เรากำลังยอมรับโดยไกลๆว่าเรายังไม่มีกลไกที่จะทำให้เงินไหลไปช่วยเหลือถึงคนที่เดือดร้อนได้เร็วพอได้ในระดับหลักวันแล้วก็จะไปพูดกันว่าไม่ต้องไปทำให้มันดูดีและก็ไม่จำเป็นต้องมีมันใช่ไหมเนี่ย ขณะที่อีกคนก็เห็นด้วยนะครับบอกว่า เรื่องไม่อยากให้มันเป็นไวรัลเนี่ยอาจจะอ่านดูแล้วเท่นะแต่ว่าความจริงคือในกัมพูชามันไม่สามารถที่จะทำให้ใครสักคนมาให้ผู้คนช่วยบริจาคและเกิดเป็นไวรัลได้เองมันทำไม่ได้มากกว่า เพราะว่าฐานคนที่อยู่ในกัมพูชาในระดับที่จะมีเงินเหลือโอนง่ายแล้วก็ออนไลน์พร้อมเห็นโพสต์พอดีเนี่ย มันยังไม่ใหญ่พอและจำนวนประชากรเราไม่ได้เยอะเท่าเขาด้วยคุณก็เอาไปเทียบกับประเทศแตะเจ็ดสิบล้านคนอะเนาะมันก็ย่อมต่างกันอยู่แล้วกัมพูชานี่ยังไม่ถึงยี่สิบล้านเลย คนที่เล่นโซเชียลจัดๆหลายคนเนี่ยไม่ได้มีรายได้มั่นคงเลยนะในกัมพูชาเนี่ยโอนยี่สิบบาทตีเป็นเงินไทยนะครับก็คิดแล้วคิดอีก ขณะที่คนรายได้ระดับกลางๆในไทยยี่สิบบาทนี่คือเรื่องเล็กเลย มันเกิดแรงทวีคูณที่รวมกันออกมาได้ ความเห็นต่อมาก็บอกนะครับว่าไอ้เรื่องกดดันให้โอนเนี่ยผมเชื่อว่าในไทยก็อาจจะมีบ้างนะ แต่ว่าไทยก็ยังระดมทุนได้ไม่ว่าจะอยู่ในสถานการณ์ไหนแม้กระทั่งข่าวน้ำท่วมก่อนหน้านั้นที่ผมเห็น คนไทยระดมทุนกันได้เร็วมากเลย โครงสร้างมันพร้อมตั้งแต่บัญชีธนาคารที่ทุกคนแทบจะมีแอปโอนเงินทุกคนก็ดันมีพร้อมกันอีกเงินสัก ยี่สิบสามสิบ บาทก็มีพร้อมกันอีกพร้อมที่จะช่วยพร้อมที่จะโอนได้ ระบบการชำระเงินมันต้องคุ้นชินด้วยผมคิดว่าต้องถึงขั้นนั้น เพราะการใช้จ่ายออนไลน์ในประเทศไทยมันไม่ค่อยดูมีความยุ่งยากอะไรเลย คือถ้าจะมาบอกว่าเราไม่อยากให้ประชาชนมาระดมทุนแทนรัฐอันนั้นก็ไม่ใช่อีกแต่ความจริงก็คือไม่ว่าจะอยากหรือไม่อยากสุดท้ายคนที่เดือดร้อนก็ต้องได้รับความช่วยเหลือ ยิ่งในกัมพูชานะเราไม่สามารถจะคาดหวังได้อยู่แล้วว่าจะแก้ไขอุดช่องว่างได้เร็ว การที่ถ้าเรามีตรงนี้แทนขึ้นมาเนี่ยหรือว่ามีคนบริจาคช่วยกันได้อย่างรวดเร็วเป็นส่วนหนึ่งของสังคมนี่คือสิ่งที่จะช่วยชีวิตคนได้ สำหรับไทยนะผมมองว่าไทยไม่ได้ถึงขั้นที่คนจะรู้สึกว่าภูมิใจต้องบริจาคแล้วก็ช่วยกันรวดเร็วแต่ไทยเป็นเหมือนทางเลือกฉุกเฉินอันไหนอยากช่วยอยากช่วยเรื่องไหนก็ช่วยกันไป ซึ่งเป็นสิ่งที่กัมพูชาไม่สามารถจะสร้างระบบนี้ให้เกิดขึ้นในระดับประเทศได้ ความเห็นต่อมาก็บอกว่าพูดเรื่องความเหลื่อมล้ำของไทย พูดได้เลยนะผมคิดว่า ไทยเองก็มีปัญหาแต่ว่าประเด็นก็คือไม่ใช่ว่าใครเก่งใครไม่เก่งแต่มันคือฐานกลางที่ลงตัวสุดๆฐานกลางก็คือระดับรายได้คนทั่วๆไปเนี่ยที่ทำให้สังคมช่วยกันได้เร็ว ไทยมีทั้งคนที่ไม่ได้รวยแต่ก็ไม่ได้ถึงขั้นยากจนจำนวนมากเหมือนในกัมพูชานะ นี่คือหัวใจของการที่จะระดมเงินแบบไวรัลได้ กัมพูชาพอจะมองออกเลยว่า มันไม่ได้ไปถึงขั้นระดับกลางๆของไทยที่เป็นอยู่ด้วยซ้ำ ของเราเน่ะคนยากจนเยอะมากเก็บไว้กินข้าวก่อน คนรวยเนี่ยก็มีนะแต่ก็ไม่ได้หนาพอที่จะเป็นมวลชนที่จะทำให้พลังของการบริจาคเกิดเป็นคลื่นใหญ่ระดับนั้น ขณะที่ชาวกัมพูชาอีกคนนะครับก็บอกว่าความต่างที่คนไม่ค่อยกล้าพูดกันตรงๆเลยก็คือทางฝั่งไทยเนี่ย ผู้คนจะมีเรื่องของความไว้ใจขั้นต่ำต่อการโอนเงินให้คนที่ไม่รู้จักสูงกว่าที่คิด ผมสังเกตว่าคนไทยจำนวนมากเท่าที่เห็นในโซเชียลมีเดียนะคนไทยจำนวนมากจริงๆคือไม่ได้ถึงขั้นมั่นใจ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยว่าเงินจะถึงหรือเปล่าแต่เขาคิดว่าเขากล้าที่จะโอนได้เพราะว่า ระบบธนาคารหรือว่ากระแสสังคมนั้นทำให้พอที่จะไว้ใจได้ในกัมพูชากลับกันเลยของเราเนี่ยต่อให้คนมีเงินนะคนก็จะคิดก่อนอยู่เสมอแหละคือก็จะคิดว่าอ่าถ้าโดนกินแหละอันนี้คือเป็นคำทางฝั่งเขาเลยครับถ้าโดนกินก็คือแบบว่าอ่าถ้าโอนไปแล้วแบบว่าก็เอาไปกินเอาไปใช้ก่อนคือไม่ได้ไปถึงความช่วยเหลือเลยคือเขาเขาบอกว่าคนบ้านเขาเนี่ยจะคิดตรงนี้ก่อนแล้วก็คิดกันหนักมากเลยคือถึงกับเน้นคำนี้เลยนะถ้าโดนกินล่ะ ขณะที่ความเห็นถัดมาครับบอกว่า เรื่องนี้เนี่ยต่างตรงที่คนไทยโอนเงินเพราะทางฝั่งนั้นนะเชื่อว่ามีอะไรผิดพลาดก็ยังพอจะตามเรื่องได้เพราะว่ายังมีสื่อมีเพจมีเสียงของสังคมกดดันไงแต่ว่า คุณก็มาดูที่ในกัมพูชาเถอะต่อให้ใครพาทำในตรงนี้นะต่อให้คุณสงสารแค่ไหนถ้าเงินหายก็คือหายจริง ไม่มีใครตามให้ ไม่มีใครรับผิดชอบด้วย ความเสี่ยงก็เลยตกอยู่ที่ผู้ให้นี่แหละแบบที่ใครกล้าโอนกันง่ายๆต่อให้มีเงินก็ตามก็ไม่กล้าอยู่ดีนะ ความเห็นต่อมาครับบอกว่าฝั่งนั้นการโอนเงินให้คนแปลกหน้าไม่ได้รู้สึกเหมือนฝากชีวิตไว้กับโชคขนาดนั้นเลยแต่ว่าในกัมพูชาฝากไว้กับโชคชัดๆ คือทางฝั่งนั้นมันเป็นบริบทแบบว่าเท่าที่ผมเห็นจากการที่ไปทำงานในไทยนะมันเหมือนเป็นการทำธุรกรรมปกติเลยคือปกติมาก เพราะว่าคนไทยคุ้นเคยกับระบบธนาคารแอปแจ้งเตือนมากกว่าคนกัมพูชาเยอะไหนจะหลักฐานดิจิทัลแต่ว่าในกัมพูชาการโอนเงินของเราเนี่ยมันเหมือนเป็นการส่งเงินออกจากมือโดยที่ไม่มีอะไรชัวร์เลยทีเดียว ความเห็นต่อมาอีกครับก็บอกว่านี่แหละพอมันเป็นความรู้สึกแบบนี้ฝังอยู่ไม่มีทางที่จะไปทำให้กระแสสังคมนั้นสามารถบริจาคเงินช่วยกันอย่างรวดเร็วโดยเฉพาะสถานการณ์เฉพาะหน้ายิ่งไม่ได้ไปกันใหญ่เลยเป็นเรื่องที่ต้องคิดกันอยู่เสมอ ผมคิดว่าในกัมพูชาไม่ได้ไม่บริจาคเพราะไม่มีเงินอย่างเดียวนะแต่มันคือความจริงก็คือ ต่อให้ไม่ยากจนเลยในกัมพูชาอยู่ในเมืองใหญ่ก็ยังไม่กล้าโอนให้กันเพราะเราไม่เชื่อในกระบวนการอยู่แล้วและก็ไม่เชื่อในคนกลางไม่เชื่อว่าความจริงจะถูกเปิดเผยที่หลัง เมืองไทยอาจจะโปร่งใสได้มากกว่าต้องบอกอย่างนี้เลยแล้วกัน ความเห็นต่อมาครับบอกว่า ผมสังเกตคนไทยนะคนไทยจำนวนมากเนี่ยคิดแบบนี้ตรงๆเลยโอนห้าสิบบาท คือถ้าโดนโกงจริงๆนะก็ถือว่าซวย แต่ถ้ามันช่วยคนได้จริงก็ถือว่าคุ้มคือคิดแค่นี้เลย ความคิดแบบนี้มันเกิดขึ้นในฐานชีวิตของพวกเขาเมื่อมันมั่นคงพอแต่ว่า คุณจะเอามาเทียบกับกัมพูชาก็ไม่ได้ ในกัมพูชาเราคิดกันอีกแบบถ้าโอนแล้วโดนโกงมันมีเปอร์เซ็นต์สูงกว่าไง เงินนั้นเป็นเงินสำคัญของการใช้ในแต่ละวันด้วยซ้ำ นี่ไม่ใช่เรื่องของนิสัยการบริจาคหรอกแต่มันคือโครงสร้างชีวิตที่ต่างด้วยเพราะว่าถ้าให้ไปแล้วมันไม่ถึงความช่วยเหลือจริงเนี่ยเราก็คิดหนักเลยเพราะว่าตัวคนให้เองก็อาจจะค่อนข้างจะเสียดายเงินจำนวนนั้นอยู่ไม่น้อยเลย ความเห็นต่อมาครับบอกว่า กัมพูชาน่ะ ไม่ได้ขาดแค่ว่าเรื่องไม่มีเงินหรอกแต่ว่าเป็นเรื่องของความอยากให้เงินออกจากมือ เราไม่ได้ทำให้ดูเหมือนกันผมไม่ได้ชมว่าไทยดีกว่านะ แต่ภาพรวมที่ไทยอาจจะดูเหมือนใจดีมากกว่าได้แต่จริงๆแล้วเป็นแค่ความรู้สึกว่าโอนเงินให้แล้วชีวิตก็ไม่ได้พังต่อให้เงินนั้นหายไปก็ตามแต่คนกัมพูชานั้นค่อนข้างจะเสี่ยงสูงเกินถ้าโอนไปแล้วมันไม่ได้สบายใจตามมา เอ้าแต่ดูจากที่พี่พูดมาเนี่ยคือพยายามบอกว่ามันไม่ได้เกี่ยวกับแค่ไม่มีเงินแต่ดูจากการที่บอกว่าโอนไปแล้วรู้สึกไม่ชัวร์คือรู้สึกเสียดายเงิน แสดงว่าก็แปลว่าไม่ได้มีเงินมากพอหรือเปล่าถึงจะได้รู้สึกแบบนี้ ขณะที่บางส่วนนะครับก็เข้ามาตอบกลับแล้วนะฮะก็เหมือนกับตั้งคำถามในประเทศเขาเองด้วยนะก็บอกว่า บางทีในกัมพูชาก็ควรจะถามตัวเองก่อนแล้วว่าทำไมแค่การโอนเงินช่วยคนแปลกหน้าถึงกลายเป็นเรื่องที่เราต้องกังวลกันขนาดนี้ ไม่ใช่กังวลเพราะว่ากลัวพลาดด้วยนะแต่กังวลเพราะว่าเราโตมาในสังคมที่แบบว่าหลายครั้งที่ให้เงินไปแล้วเงินมันหายเลย นี่แหละคือปัญหา แล้วก็ไม่มีใครรับผิดชอบได้ไม่มีใครตามเรื่องให้ เพราะมันเป็นแบบนี้ตั้งแต่ยุคก่อนหน้านั้นแล้วเราจะสามารถสร้างความไว้ใจในสังคมต่อกันเองได้ยังไงอันนี้เขาก็พูดถึงนะครับว่าในอดีตในกัมพูชาเนี่ยคือต่อให้ไม่ใช่ในยุคโอนเงินแต่บริจาคเงินช่วยกันเนี่ย แต่บางทีมันหายแล้วหายเลยจริงๆมันก็เลยทำให้ภาพจำมาจนถึงยุคปัจจุบันด้วย อย่างที่ความเห็นนะครับก็บอกว่า แม้จะบอกว่าในกัมพูชามีวิธีช่วยกันแบบของเราเองแต่ความจริงก็คือเวลาที่คนเดือดร้อนหนักๆวิธีของเรามันช่วยไม่ทันนะสิ แล้วผมก็มองว่าจากสถานการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยมันทำให้สถานการณ์มันก็ต่างกันด้วยนะ จะบอกว่าเราไม่จำเป็นต้องเหมือนเขาโอ้มันไม่ใช่แล้วในยุคนี้ยุคนี้อาจจะต้องเหมือนเขาบ้างแล้วแหละ ทำไมทุกครั้งที่มีเรื่องของการระดมเงินในกัมพูชาเราต้องมาคิดก่อนเสมอว่าเงินจะหายไหมแทนที่จะคิดว่า ช่วยเหลือแล้วเขาจะรอดหรือเปล่านี่แหละคือผลจากการที่ในกัมพูชาสอนกันให้ระวังมากกว่าที่จะไว้ใจมาโดยตลอดระวังที่จะโดนโกงบ้างระวังที่จะโดนเอาเปรียบระวังที่จะโดนหลอกพอความระวังกลายเป็นสัญชาตญาณการที่จะช่วยเหลือคนอื่นในยุคปัจจุบันก็เลยกลายเป็นเรื่องที่คิดซ้ำแล้วซ้ำเล่าไม่ทันเขาซะแล้ว ผมมั่นใจนะว่าในกัมพูชาน่ะมีคนมีเงินในประเทศนี้นะมีแต่ทำไมพลังของพวกเขาไม่เคยรวมเป็นคลื่นใหญ่ได้เลย แต่พอพวกเขาอาจจะไม่เชื่อด้วยซ้ำนะว่าการรวมเงินมันจะแฟร์มันจะโปร่งใสได้จริง ถ้าคนมีศักยภาพยังไม่เชื่อเลยแล้วคนตัวเล็กๆที่เอาเงินสักครึ่งหนึ่งในการดำรงชีวิตไปให้คนอื่นจะเชื่อได้ยังไงกัน ความเห็นในช่วงท้ายนะครับก็บอกว่า ก็เพราะว่าในกัมพูชาน่ะคนทั่วๆไปแค่จะฝากเงินไปให้ใครสักคนไปช่วยบริจาค อยู่ข้างหน้านะยี่สิบหรือห้าสิบบาทตีเป็นเงินไทยนะครับจะได้เข้าใจง่ายๆนะคือเขาบอกนะครับว่า คือฝากเงินแค่จำนวนนี้เนี่ยไว้กับระบบสังคมของบ้านเขาเนี่ย หลายๆคนเนี่ยยังคาดหวังอยู่เลยว่า มันเป็นเรื่องใหญ่ และความไว้ใจบางทีมันไม่ได้เกิดจากคำพูดรักประเทศอย่างเดียวแต่มันเกิดจากประสบการณ์เล็กๆที่ก่อนหน้านั้นอาจจะทำให้คนไม่ไว้ใจไปแล้ว บางทีเราก็ควรจะเลิกถามว่าทำไมเราไม่เหมือนไทยแล้วหันมาถามว่าเราจะทำไงให้คนในประเทศเราไม่กังวลที่จะช่วยเหลือกันเองมากกว่า เราไม่สามารถแก้ตรงนี้ได้จริงๆเหรอ เรื่องราวในวันนี้นะครับก็จบลงเพียงเท่านี้แค่เรื่องของการบริจาคนี่คือเป็นเรื่องที่น่าทึ่งสำหรับเขาไปแล้วนะฮะ วันนี้มีอีกหลายเรื่องราวนะครับมาติดตามกันต่อในหัวข้อถัดไปด้วยครับวันนี้สวัสดีครับ